บริษัท เอคอน คอนกรีต จำกัด ด้วยประสบการณ์กว่า 30 ปี เราดำเนินธุรกิจด้วยเป้าหมายในการผลิตและพัฒนาสินค้าให้ได้คุณภาพมีมาตรฐาน ส่งมอบความคุ้มค่าและบริการที่ดีที่สุด บนพื้นฐานการดำเนินธุรกิจอย่างมีคุณธรรม เราเป็นผู้นำในการคิดค้นพัฒนาผลิตภัณฑ์คอนกรีตอัดแรงประเภทต่างๆ อาทิ ท่อระบายน้ำคอนกรีตอัดแรง บ่อพักคอนกรีตเสริมเหล็กสำเร็จรูป เสาเข็มหน้าตัดรูปตัวไอ แผ่นพื้นคอนกรีตที่ได้มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือ มอก.รวมถึงผลิตและจัดจำหน่ายคอนกรีตผสมเสร็จ พร้อมบริการจัดส่งสินค้าครอบคลุมพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ กรุงเทพและปริมณฑล เรายังคงมุ่งเน้นการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูง การบริการที่รวดเร็วและตรงต่อเวลา เพื่อสร้างความพึงพอใจและตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างต่อเนื่อง จากจุดเริ่มต้นธุรกิจจนถึงปัจจุบัน บริษัท เอคอน คอนกรีต จำกัด กำลังก้าวไปสู่องค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูล หรือ Data Driven Organization ปรับรูปโฉมใหม่ ด้วยการบริหารแบบมืออาชีพของทีมงานคนรุ่นใหม่ เป็นครอบครัวในบ้านที่ใหญ่ขึ้น ภายใต้เครือ S-Mile Group และ S-Mile Construction ด้วยแนวคิด Building Ambition เพราะความสำเร็จสร้างได้ เราพร้อมสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้ลูกค้าและสังคมของเรา S-Mile Group Glow for Good พัฒนาเพื่อเติมเต็ม